กเพื่อนในห้องช่องดูแม่ชาแนลวันนี้เรก็มาทำ Q&A แล้วนะครับที่เราทำ Q&A ก็เพราะช่องเราได้พบ3,000สมาชิกแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่เข้ามาติดตามชมรับชมรับตูงรับฟังรับชมรับฟิต วันนี้ตุ้มก็จะมาทำ Q&A นะครับเพื่อนๆได้ขอร้องกันมาตั้งแต่ทำ Q&A กันที่แล้วว่าเมื่อไหร่จะเปิด Q&A อีก,อ 3, กน, A นะครับพอครบสามพันสัตว์ขายตุ้มก็เปิด Q&A แล้วครับตุ้มก็จะมาเริ่มตอบ Q&A ที่เพื่อนถามเข้ามาในช่องของตุ้มเลยนะครับคำถ,ถามจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันเลยนะครับบิ้วเราจะมาเริ่ม Q&A เลยครับ Q&A พี่ชอบสีอะไรและพี่คิดยังไงกับนายใบไนคะ สีที hmm ่ชอบก็ค hmm ือฟ้ากับชมพูกันหรือว่าโรสคอร์สแอนเซอเลนีที่นั่นเองนั่นเป็นสีเราชอบนะครับเพราะว่าเราติดสวยดีเลนเองอ๋อตอบไปตรงตรงตอบไปตรงตรงก็สำหรับนายนะครับตูคิดว่าเป็นการที่ดีที่เราได้เริ่มกลับมาทำบอยแบนด์ตูเป็นคนที่ชอบทีป๊อปของเพลได้ไมากแต่สม่คกาเซแล้วพอเาม่คกาเซจบไปในไทยก็ไม่ค่อยมีบอยแบนด์หรือกิกรุ่ปก็ขึ้นมาเลยตั้งแต่มีนายนาเรียนเคนังนังนะทำให้กระแสทีป๊อปกลับมาฟูขึ้นอีกครั้งตงคิดว่ามันเป ่าตอนนี้บรแบงก์กับกรุ๊ปเหมือนยังไม่ตรงท a r g e t i n เพราะส่วนใหญ่ประเทศไทยจะชอบฟังเพลงแนวอินดี้หรือเพลงแรปเปอร์มากกว่าแอ้ที่สำคัญก็คือวงการเพลงบ้านเรายังไม่ได้บูมมากซึ่งเมื่อก่อนมันก็บูมนะตอนนี้เหมือนก็เริ่มกลับมาบูมแล้วตุ้มก็ดีใจที่บรแบงก์กับกรุ๊ปเริ่มกลับมาอีกครั้งตั้งตารอในปีต่อไปว่าประเทศไทยจะกลับมาบูมได้ครั้งไหมนะคะต่อมาพี่ตุ้มคะเพราะอะไรพี่ตุ้มถึงมาทำยูทูบคะก็เริ่มจากที่เราเรียนสาขาที่เกี่ยวกับการทำมีเดียเราก็อยากจะเราทำอะไรต่างๆนานาบ้างแแลลลลล้้้้วววกกกกก็็บบบัััททททีีีีี่่่่มมรรุนนพาาาาาาดงงงตหยยยยคเเเออ ทำสิ่งที่เป็นตัวเองแลอตอนแรกที่เราเริ่มทําบล็อกเราอยากถ่ายทอดชีวิตส่วนตัวของเราว่าเราเ, ي, เป็นยังไงบ้างมันเป็นทางเก็ตของคนกลุ่มหน้อยเราก็ไม่ได้แบบมีชื่อเสียงเราก็ไม่ได้คิดดูว่าเราทําอะไรได้บ้างสิ่งเราชอบคืออะไรบ้างสิ่งที่เราอยากทําคืออะไรบ้างเราอ่ะเป็นคนที่ติ่งเกาหลีนะเราก็ติ่งเคป๊อปต่างต่างเนะจริงๆเวลาที่ตุนดู MV เคป๊อปวงที่ตุนเมนหรือวงที่ตูนชอบมากๆตุนอ่ะพูดมากีการรีแอคชั่นมันเยอะกว่าที่ถ่ายออกมาในกล้อง,ลองลเลยาม,มต,น,น,แต,น,มา MV, ตนแบบโห สุดมาลงไปตายลงไปตายเลยก็มีที่เห <ues> ja ta sure. ็นนี้หน้าจอคือมันน้อยมากเราก็เลยเอาส่วนตรงนี้มาเริ่มทำเรี้ยงชั้นสิ่งเราชอบก็คือบิวตี้ฟอร์เมงการแต่งตัวเราเป็นคนชอบแต่งตัวเราเป็นคนชอบแบบดูแลตัวเองเราก็เลยเริ่มเทียยดทำยูทู e เพื่อสย่งที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าเราเป็นคนยังไงเราชอบอะไรพราะเรื่องหน้ากล้องเราไม่ได้เป็นคนอื่นเราเป็นตัวของเรานั่นแหละสิ่งเราเริ่มมาทำยูทูปเพราะเราคิดว่าเราสามารถทำอะไรได้กับสิ่งที่เราชอบได้มากมายเราไม่จะเป็นต้องอายว่าเราติ่งเกาหลีเือไม่จะมาว่าเราเป็นคนที่แต คำถามนี้ก็มีคนถามมาเยอะนะรวบไปด้วยกันเลยการเป็นดิ่งทาให้อะไรในชีวิตพี่เปลี่ยนไปบ้างคะที่เปลี่ยนไปอย่างแรกก็คือตังคือตังหมดเร็วมากโอ้โห อันี้คือการใช้ชีวิตเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่แต่งตัวเราแต่งตัวจะแบบแปลกๆการแต่งตัวที่มันดูไม่เข้ากับตัวเองเราเราจะไม่ใช้คำว,ว่าเชยนะเพราะว่าบางคนแต่งตัวแบบนี้ก็ดูดีแต่ว่าเราไม่สามารถแต่งแบบนั้นได้พอเราติง่งเราเริ่มอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มทําสิ่งที่เราอยากทํามากขึ้นรู้สึกเป็นตัวเองทําให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วเราเศร้ากับเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรต่างๆนานานเรามาติง่งเราจะม,มีความสุขลืมเรื่องที่เศร้าไปที่สำคัญที่รู้สึกว่าดีใจที่สุดที่เข้ามาติ่งก็คือเปลี่ยนตััววววเเเเออองงจจาาาาาาากก้้้นนนนนตตตต๊ะใใส่่นน่่แหหททททรบบยีีีีีมดดดขึู เทำหนุงหน้าแต่งหน้าทั้ผมเราทําให้เราแบบพัฒนาตัวเองอ่ะตูนเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่แล้วตูนเน่ะมีตั้งปริญญาแล้วเนี่ยอ้วนอ้วนแล้วว่าตูนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะตอนนั้นเราก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้แย่แต่ว่าพอมาดูตัวเองตอนนี้กับย้อนกลับไปตอนเมื่อก่อนแล้วเราดูดีขึ้นรู้สึกดีใจที่เราสามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเราชื่อเราติ่งตูนก็จะยังอยากพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ตูนเชืว่าตัวเองสามารถพัฒนาได้อีกเยอะมากถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามตูนต่อไปอาจจะเห็นตูนเปลี่ยนแปลงงงงมมมีีีีคววาาาแตตตกปปลอออะะะะไไรรร่่่่ๆๆนนนนเเเเพพิขขึึ้้้้ืยยูจทัใหดดสุ ขึ้นไป Q&A อะไรใช่ไหมแ้ยเราเป็นแรงมันจาลัจอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่ทำคลิปรีแอคชั่นคะก็ <c oughs> เพราะว่าเราอะเอาสิ่งที่เราทำฟังเพลงเกาหลีเราเรอคอยครัแต่ของแต่ละวงที่เรานั่งดูว่าเรารีแอคชั่นออกมายัางไงตอนที่ไม่มีกล้องเราก็ถ่ายทอดออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆตูไม่ได้แสดงนะตูไม่ได้ทำให้มันดูเบือนะเรีแอคชั่นแบบแบบบ้มันบ้ม,นบมากเลยอะไม่เชื่อถามจริงๆปัจริง,ๆ,รงๆใช่ไหม ต่อไปพี่เป็นใครใน GOT7 และเอ็กโซนะครับสำหรับ GOT7 นะครับตุนชอบแจ็คสันมากชอบตั้งแต่ดูรายการลูเมดก็คือแบบโอ้ยไอ้เลื่องแจ็คสันมากเอ็กโซนะครับจริงๆก็ชอบแบคยอนมากแต่ตอนนี้ก็คือเห็นใครแล้วก็คือแบบโออยากเป็นตามแบบใครแบบโคตรเซ็กซี่เซ็กซี่มากเขถามต่อไปคิวเอสรุปพี่เมนใครอ่ะเราเคยตอบไปคลิปเดี่แล้วนะครับแล้วก็จะแปะคลิป ที่แล้วเอาไว้หลังคลิปนี้นะครับจริงตูหรือพูดไปคนหนึ่งตูติ่งไปเนี่ยอยู่ช่วงหนึ่งติ่งมากติ่งชอบวอลล์ฮอร์โมน ชอบวีมากแอะไม่เคยได้พูดถึงเพราะตูนติ่งอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเราไม่ได้ติ่งแต่ว่าเราชอบเราเสพเพลงเราตามเราดูชาร์ตอะไรนะแต่ว่าเราไม่ได้ตามติดแบบเกิรลเจเนเรชันหรือว่าตามติด 17, เซเวนทีนตอนเริ่มติ่งบีเทสหรือบางท่านเลยอะเรามีของของบีเทสนะแต่ว่าเราไว้บ้านตอนมีคอนที่บีเทสตอนนั้นเลื่อนไปคอนแต่ตูไม่มีตังค์ตูก็ฝากเพื่อนซื้อของหน้าคอนเสิร์ตไม่เคยได้บอกว่าตูนติ่งบีเทสเพราะว่าตูนติ่งแค่แป๊บเดียวไงแต่จริงๆตูชอบมากเลยนะเพลงอ่ะเออพี่ต ผู้ชายที่ตูนชอบมันจะเป็นคนที่สวยหมดเลย,เลยก็น่าสวยตุงเลยชอบมากๆ Q&A พี่คิดว่าสเสน่ห์ในร่างกายพี่ทคิดว่ามีเสน่ห์ที่สุดอืมมีเสน่ห์ที่สุดเหรอสองแบบน่นจะปากนะเพราะว่าเป็นคนปา,ากไี่กลักมั้งมันห้อย เพราะอชอบเพราะมันเป็นตัวตูนดีเพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าตูนปากห้อยๆและสิ่งที่คุณเกลียดในส่วนตัวเองก็คือปากเหมือนกันเพราะปากคุนห้อยกับบางครั้งตัวโนนเพื่อรอนั่นเองแต่ว่าสิ่งที่ชอบสุดคือปากตดีชิวเนี่ยพี่ตูนรู้สึกยังไงเวลาคนมองพี่ตูนว่าเป็นหรือเช่นเบื่อหรือไม่ชอบไหมเมื่อก่อนอ่ะก็เคยโกรธะว่าคนบอกว่าเป็นอย่างนู้นเป็นนี้เป็นอย่างไนเราไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรเลยล่ะเราก็เป็นคนคนหนึ่งอ่ะบางทีเราก็จะรู้สึก้อยแต่ว่าจริงอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่คนมองเห็นเราว่าเเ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 รรรราาาาาาาปปปป็็็็นนนนนนนมมมมมัสสิ่่่่่่งงงงงงงทีีแล้้วววยยไไไจจจคคอออะะต ไม่ของตัวเราดีแล้วจะต้องเป็นแบบที่คนอื่นบอกว่ามันก็ไม่ใช่ใช่ปะพอเราลคิดได้อย่างนี้เราสึกว่าใครจะพูดเลยก็ช่าง <ไป S 2> มาทีเราแบบเออแต่งตัวมากเกินไปคนมองเราแปลกก็มองไปสิแต่เราชอบเราแต่งตัวนี้เรารสึกว่าเรามั่นใจแค่นั้นดังนั้นตุ้มก็อยากให้เพื่อนทุกคนมั่นใจในตัวเองว่าไม่ว่าจะทําอะไรจริงๆตัวเป็นค,คนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะในลึกๆแล้วอ่ะเวลาอ,กออกหน้าเวทีต่างๆนานๆที่ต้องขึ้นเจอคนอื่นตัวเจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองแต่ว่าพอที่เราต้องทำอ่ะเราก็จะเก็บความกดดันรออออมมจจะทําากกไไดด้้ีเเงงง็บวิๆ ตูเป็นใครในในายนายคะชอบการเรียกช่าของตูนและทำมาบ่อยนะเป็นกำลังใจให้คะ่ะคำถามนี้ก็ตอบไปเลยนะครับคำถามนี้ก็คือเตือนนั่นเองก็ขอบคุณมากครับที่ชอบเรียกช่าของตูก็อย่าลืมกดสับตะไคร้แล็ติดตามงตูในช่องต่างๆไวด้วยคือด้ คีวันเอพี่ตูนแนะนําการเลือกเรียนต่อมานนหน่อยค่ะคือตอนนี้คิดอยู่ว่าเรียนต่อปะวะสที่เดิมวงเล็บกราฟิกหรือเข้ามหาอะไรดีอยากเข้าคณะดิจิทัลไม่ก็อนอิเทสสำหรับตูนเลือกเรียนทางไหนมันก็ดีไปหมดหรือเราจะเรียนปะวะชป,ปะวะสคือเราจะได้ทํางานที่มันเป็นงานจริงๆการเข้ามหาลัยก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะาเราจะได้เรียนรู้สิ่งที่อาจารย์ต่างๆมาสอนมาใส่ให้ตัวเราแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกาันผมก็อยากให้ลองคิดดูดีๆว่าเราจะเรียนต่อปะวะสเหมือนเดิมเลยเจะมาเข้าเรียนมหา,หาเลย Q&A เข้าต่อไปพี่ตูนระหว่างจองหันผมสั้นกับจองหันผมยาวพี่ตูนชอบไหนมากกว่าจะบอกตรงนี้เลยครับว่าชอบจองหันผมยาวมากกว่าเราอะ่ะเมนจองหันพอจ้องหันผมยาวโอ้พชายคนนี้เป็นคนที่อ่ะทำผมยาวตรงลรวเท่จ้องหันเป็นผู้ชายนะผมยาวเราดูเท่ลรวดูสมานล้วดูหลอ่อ สวยดูนา่ารักเป็นในตัวลงตัวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผมสั้นหรือผมยาวจริงไม่ว่าจะตัดซอยตัดสั้นติงหูวสุดีรูทรงกอดโอเมก้กอด oh ชอบผมยาวมากกว่าแต่จริงๆแล้วคือชอบก็สองอันพอผมสั้นก็คือหล่อที่มันเออยากให้แนะนําชีวิตมหาลัยไหนครับทีวิมหาลัยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดต้องอยู่ที่การปรับตัวมหาลัยมันจะต่างกับมัธยมอย่างหนึ่งก็คือจเจอเพื่อนใหม่การทํางานเราจะได้งานแรงงานแรงงานนอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนแน่นอนกิจกรรมจะเยอะซึ่งผมคิดว่าการ เรเียนรู้การใช้ชีวิตเว้ยว่าเราจะใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคนอื่นยังไงดังนั้นเราควรทำครอบครัวกันแต่ว่าต้องบาลานซ์เวลาให้ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเพื่อนเลือกเพื่อนที่ดีเลือกเพื่อนที่ชวนกันเรียนเดี๋ยวเลือกเพื่อนที่ชวนกันเที่ยวมากแต่ว่าถ้าเกิดไปเที่ยวได้ก็เที่ยวเพราะว่าเดี๋ยวพอทำงานก็จะไม่ได้เที่ยวอยู่แล้ว q A Can you speak English Yes I can speak English q A Are you good in cooking Yes I think I'm good in cooking because I can cook a lot of food Do you know any sports I think I like swimming, volleyball, table tennis, badminton but I don't like to watch football because I think it's so boring Favorite song now, my favorite song is Show On Bad Habits. Yeah. Wish I could let you go. I love this song so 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 much. It's really really cool song. Um millions winner to song now yes thank you ก็คำถามก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าคุณถามของใครไปแล้วลุงไม่ตอบขอโทษด้วยนะอย่าโกรธเขาน่าอย่ากดเขาน่ากดเขานะก็จบขั้การตอบคำถามคิวอนี้ของตุงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพมการรู้จักลุงมากขึ้ขอบคุณสำหรับส0มพันสับสไครต์นะครับถ้าเกิดชอบตุงก็อย่าลืมติดตามตุงแล้วก็อย่าลืมสับสไครต์ตห้ลุงหรือว่าแชร์ให้เพื่อนารู้จักตุงมากขึ้นขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามตุงนะครับที่ลุงบอกว่าตุงจะวาดรูปอ่ะตุงก็ขอรอให้ตุงมีเวลาว่างึงจจจะะะะวววววาาาาดดดกกกก่่่อออนนนแแลล้้ตตุุ็็รรีีบซไมห รอติดตามมานะครับ Thank you for watching my video and Thank you for subscribe me and Thank you for 3,000 subscriber Please subscribe and follow my IG, t o i e t e Facebook b ๊าเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ